มีอะไรดีก็เอามาเอามาดูกันชัดชัดมีอะไรกันจะไปเกาเราไม่ได้ไปช่วย
ธัญญาเนี่ยห่างหายหน้าตาทางจอทีวีไป
ค่ะ
แต่ไม่ได้ตกกระแส
อืม
เพราะว่าข่าวคู่ของธัญญากับคุณเป๊กเนี่ยแรงแรงแรงตลอด
อ่าฮะ
เริ่มตั้งแต่คุณเป๊กเนี่ยสนิทกับบรรดาแบบว่าศิษยานุศิษย์แถว อาร์ พี เอ็ม แถวร้าน
ใช่ค่ะ
จะเป็นคุณเข็มคุณพลอยนี่ใกล้แกแถวนั้นน่ะ
อืม มีอีฟ
อ่า
รอยเข็มอีฟเนี่ยจะเป็นข่าวกันอยู่
มัน มันเป็นกระแสของธัญญาตลอดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยรบกวนจิตใจเรามากไหม
อืม แค่เฉยๆนะคะเพราะว่าแบบ เราก็ คือยังไงรู้จักอะรู้จักทุกคนอะแล้วมันก็แบบ
อืม
มันด้วยนิสัยพี่เป๊กเขาเป็นคน ยังไงดีอะคือพวกน้องๆผู้หญิงทุกคนก็เหมือนรักเขาเหมือนพี่นะในความรู้สึกธัญญานะ
อืมอืม
ก็ก็ไม่รู้อะก็เลยแบบไม่ค่อยแค่เป็นคนไม่ค่อยขี้หึงด้วยมั้งคะ
ไม่หึงเหรอ
ไม่ไม่น้อยอะ
เคยมีโมโหไหมเคยมี
มี มีเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ได้โมโหเรื่องผู้หญิงจะโมโหกันทะเลาะกันแบบ
เรื่องอื่น
เรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องอะไรฮะส่วนใหญ่ถ้าทะเลาะกันเนี่ย
เรื่องแบบบางทีเขาใจร้อนเขาแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ โมโหมากแล้วก็โมโหกลับต้องแรงกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่ดีนะอย่างงี้ไม่ดีเลยเออ
บ้า แต่เขาก็หยุดนะ แค่จับจุดได้ว่าถ้าแบบไปแบบ ยอมไปแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเหมือนแบบ
อืม มันได้ใจ
บ้าพลัง <laughs> ได้ใจแต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราปี๊ดขึ้นเนี่ยเขาจะหยุดเขาจะแบบ
อ๋อ
ต้องต้องแรงกว่าเขา
เท่าที่ธัญญาเล่ามาเนี่ยเหมือนส่องกระจกมองตัวเอง บอกคุณผู้ชมแบบเป๊กเนี่ยเพื่อนเขาเยอะ
เพื่อนเยอะ
แล้วเขาก็เป็นคนที่จิตใจกว้าง
อืม
ใช่ไหม
อืม
คืออย่างพี่เจมีอะไร เดือดร้อนช่วยเหลือเพื่อนๆก็จะรักเขาแต่เขาจะไม่แบ่งแบบว่าเพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้หญิงบางคนอาจจะมองเข้าใจผิดแต่เป็นที่อิจฉาของหลายๆหลายๆผู้ชายว่าเออแบบธัญญาใจกว้าง
ของผู้ชายอะไร เออที่ไม่ค่อย
ลองผมสิลองผมสิ
ได้ไหม
สนิทกับอ่าพ่ออย่างเงี้ยตายอย่างเงี้ยตายตายแน่นอน ศัตรูหมายเลขหนึ่งนี่เป็นชื่อเลยเขาเป็น list เลยนะไอ้นี่ไอ้คนนี้ไอ้คนนี้คนอย่างเงี้ยมันคือคนที่ใจกว้างอย่างธัญญาเนี่ยน้อยธัญญาแต่แต่จริงๆใจกว้างกันจริงๆหรือว่าเก็บไว้แล้วไม่พูดดี
ก็ไม่นะคือถ้าถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกแค่จะพูดแค่จะพูดกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะพูดเลย
เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไม่รู้สึกอะอย่างเป๊กตอนคืนไปนั่งโง่แหงกับไอ้ไอ้พ่อไอ้เพื่อนฝูงเนี่ย
มีบ้าง คือสมมติว่ามีใคร มาพูดให้เราฟังแล้วเรารู้สึกเอ๊ะหรือเปล่าเราก็จะไปถามเขาเลยแต่ว่าพอเขาอธิบายมาที่จะเป็นคนแบบค่อนข้างจบง่ายอ่ะอ๋อเหรอเออเออเออ
ครับ อืม อืม
ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไร
คือเราเชื่อในสิ่งที่เขาพูดดีกว่าเขาเป็นสามีเราใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไปสอนปิ่นโทรไปหาปิ่นเลย
เออ แหมต้องพี่ด้วยนะ
ก็อ่า
พี่ก็แหมหึงกันและกันสวยหล่อขนาดนั้นน่ะ
ก็เขาเหอเออคนเขาหน้าตาดีอย่างเงี้ยเออเอาล่ะแต่พูดถึงเอาคำเดียวเลยธัญญาเลยนะว่าเป๊กเขาเจ้าชู้ไหม
พี่เป๊กเหรอก่อนแต่งงานอ่ะเจ้าชู้นะ
เหรอพี่ไม่รู้
เจ้าชู้ แหมเทก็แบบนะก็ก็จับได้เลยหลายๆอย่างทีมือถือแบบมีแมสส่ง
ไม่
message
อืม
กับแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย
พูดไปเข้าตัวตลอด อ๋อมีบ้างอะไร
<laughs> แต่ว่าแต่พอหลังจากแต่งงานมาก็ก็ไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้ค่ะ
ก็ไม่มีอะไร detail แบบนี้แต่จะเป็นข่าวว่าอยู่ที่ขี้ปากของชาวบ้านเข้าไปเมาส์กันไปเมาส์นัวกันไปเอาเป็นว่าเมาส์นัวไปเมาส์นัวมาล่าสุดเป๊กสวีทกับพิงกี้บนเครื่องบินการบินไทยทราบข่าวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ ทราบแล้วค่ะ
ไหนเล่าให้เราว่ามันยังไง
คือจริงๆเอ่อแค่รู้ตั้งแต่ก่อนที่คือเขาไปญี่ปุ่นแต่เขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกลับไฟเดียวกับพิงกี้ บอกอยู่แล้ว
อืม
อืม
มีการบอกก่อนบอกก่อน
ใช่ค่ะมีการบอกก่อนบอกอยู่แล้วเราก็เออก็เฉยๆหลังจากนั้นก็มีเป็นข่าวออกมา แต่ว่าพอเป็นข่าวออกมาเราก็แบบเอ๊ะ ยังไงเอ๊ะหรือว่าไปด้วยกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมีคิดนะแอบคิดอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมอืมอืม
แต่พอไปถามเขาเขาก็แบบโอ๊ยคิดมาก จะไปได้ไงแบบคนก็ไปกันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเออ
อืม
ก็เห็นว่าเขาก็
คิดว่า โชคดีที่เขามาบอกก่อน ก็คือว่ามีการมีการมีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็มีแอบคิดนะเอ๊ะบอกก่อนนี่คือ กันไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแอบคิด
ผมเชื่อว่า <clears throat> ผมเชื่อว่าเป๊กสัญชัยเองตระกูลจะไม่ทำแบบนั้น เพราะว่าเป๊กสัญชัยเองตระกูลเนี่ยเข้าไปแล้วออกมาแป๊บนึง <laughs> เป๊ก
อ่าเรียกเรียกอะไร
เจเนแม่งเข้าโรงพยาบาลเอาเนหมอเป็นไร ปอดรั่ว ปอดรั่วเหรอ
จริงเหรอ อะไร
มีเรื่องด่วนพอดีครับ
อะไร อยู่โรงพยาบาลอะไร เหรอปอดรั่วทำไมอ่ะ
ใจไม่ออก
เหรอ
ไอเดนเราเหรอ เออ ให้พี่คิวมันอยู่โรงพยาบาล ให้พี่ว่าพี่บอกขอออกลงไปหน่อยนะ เออแต่ไปถ่ายนู้นแล้วไปนะ ได้เดี๋ยวพี่ไปก่อนเลยนะ
เออเออเออโอเค
มีเพื่อนนะฮะตอนนี้ด่วนมาก
ป่วยค่ะ
เพื่อนป่วยเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยที่บอก
เห็นไหม
ที่บอกว่าเป๊กนี่เป็นคนรักเพื่อนมาก
ไม่ปอดรั่วเห็นไหมเพิ่งพูดอยู่หยกเรื่องสูบบุหรี่
เพื่อนคนหนึ่งปอดรั่ว เออ นั่งต่อนั่งต่อ นี่เป็นแบบ เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ธัญญากับผมเพิ่งคุยเมื่อสักครู่นี้เพราะเป๊กเนี่ยได้มีการเคยผ่าตัดใช่ไหมตัดปอดไปเพราะว่าถุงลมโป่งพองแล้วเพื่อนสนิทคนชื่อคุณเนมเนี่ยเป๊กเพิ่งโผล่มาบอกบอกว่าปอดรั่ว
ใช่ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
เป็นผลเพราะว่า
สูบบุหรี่
อืม
อยู่แล้วล่ะแต่ว่าก็ก็ นะเลิกได้ก็เลิกเถอะ
อืมเลิกได้ก็ได้เดี๋ยวอืมก็ไม่ดีเลยก็เดี๋ยวเราคงเสร็จจากรายการเดี๋ยวต้องมาเยี่ยมเยี่ยมเพื่อนกันดีกว่านะครับก็เดี๋ยววันนี้เราเราคุยกับธัญญาเกี่ยวเรื่องราวของธัญญาเรื่องของแฟนเรื่องของเป๊กเรื่องของบ้านไปแล้วเดี๋ยวว่า
ค่ะ
ช่วงหน้าลองดูน้องลียาพัฒนาการ
โอเคค่ะ
อยากดูว่าลียาเป็นยังไงเลี้ยงยากไหมใครเช็ดผ้าอ้อมเปลี่ยนผ้าอ้อมอะไรยังไงอย่างเงี้ยไงตอนนี้พี่หิวแล้วอะเรียกชาวต่างชาติเอาอาหารมาเสิร์ฟพี่หน่อยต้องแบบพี่ไตก็ไหม
อือฮึ